ทางแบงก์ยังส่งข้อมูลให้ทางสรรพากรอยู่ไหมคะกรณีมีการยอดรูดบัตรประชารัฐกรณีหักหน้าที่จ่ายทางบริษัทออกแทนให้ตลอดไปแต่ในใบหักภาษีติ๊กประเภทหักหน้าที่จ่ายเป็นออกหักหน้าที่จ่ายแบบปกติจะมีความผิดไหมคะโดนปรับอธิบายการไม่ขอคืนภาษีหน่อยค่ะเรื่องสต็อกกรณีสินค้าหายเราต้องตีเป็นจำหน่ายจ่ายโอนตามปกติออกแบบกับภาษีขายใช่ไหม และบริษัทนำส่งภาษีขายตามปกติใช่ไหม ของรัฐด้วยไหมครับโครงการของรัฐได้หมดเลยนะครับคุณไปรับงานจากรัฐบาลเนี่ยเวลาคุณรับงานเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลเนี่ยคุณก็ต้องถูกเวลารัฐจ่ายรัฐก็จะหักคุณไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เช่นเดียวกันสรรพากรก็จะมีฐานข้อมูลนะเพราะเวลารัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐหรืออบตอะไรก็แล้วแต่เวลาจ่ายให้คุณเนี่ยเขาก็จะหัก ไว้ใช่ไหมครับแล้วออกหนังสือรับรองให้ไว้นั่นหมายความว่าสรรพากรก็มีฐานข้อมูลคุณเช่นกัน นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าการตรวจสอบก็วัดดวงกันไปแต่วันนี้ไม่มี ผมเชื่อมั่นนะครับไม่มีการวัดดวงนะครับ เอ ไอ มันทำงานแป๊บเดียวแล้วมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีพักไม่มีผ่อนเนี่ยนะครับเมื่อมีฐานข้อมูลแล้วเนี่ยเขาไปได้เลยนะครับและทุกคนเนี่ยตอนที่เดือดร้อนก็ไปลงชื่อไปกรอกข้อมูลเพื่อขอเงินชดเชยเยียวยา นะครับวันนี้รัฐก็มีข้อมูลของคุณหมดแล้วโดยที่คุณนั้นแหละเป็นคนกรอกนะครับก็ต้องเราก็ต้องระวังต้องคือไม่ใช่ระวังไงคือหาความรู้และยื่นให้มันถูกต้องนะครับ ทางแบงก์ ยังส่งข้อมูลให้ทางสรรพากรอยู่ไหมคะกรณีมีการยอดรูดบัตรประชารัฐ จะส่งหรือไม่ส่งเนี่ยผมว่าฐานข้อมูลมีแน่นอนนะครับถ้าสรรพากรขอไปยังไงแบงก์ก็ให้ นะครับสรรพากรขอยังไงแบงก์ก็ให้เพราะมันเป็น เขาไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อตัวเองไงเขาทำประโยชน์เพื่อประเทศ นะครับโดยทั่วไปแล้วถ้าสรรพากรขอแต่หลายคนเนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะสรรพากรไม่เห็นเลยไม่เห็นจะมาตรวจเลยมันเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งเท่านั้นที่ฐานที่สรรพากรมีข้อมูลเราส่วนจะมาตรวจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ผมมั่นใจว่าจะมาตรวจนะครับแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์ร้านหนูรับเป็นเงินสดหมดเลยนะครับร้านหนูขายดีด้วย นะครับผมเคยไปกินผัดไทย ดังๆอยู่เลยนะ ร้านนี้ถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยทุกคนต้องรู้จัก นะครับอยู่แถวถนนราชดำเนินเนี่ย นะครับ นะ เขาใช้เงินสดนะ ใช้เงินสดอย่างเดียวเลยคนต่อแถวยาวเหยียดเลยนะแต่เขาไม่รับบัตรไม่รับอะไรทั้งสิ้นใช้แต่เงินสด นะครับวันหนึ่งผมว่าร้านนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องโดน นะครับและวันหนึ่งร้านนี้ก็ต้องโดนสรรพากรเข้าตรวจสอบ นะครับสรรพากรเขาก็ไปทานข้าวเขาก็รู้นะครับนะฉะนั้นผมว่าวันนี้เราอย่าไปหลบเลยเราจ่ายให้ถูกต้องแล้วร้านเนี้ยผัดไทยร้านเนี้ย ต่อให้คุณชาร์จ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชาร์จอีก สิบเปอร์เซ็นต์ service charge เนี่ยก็มีคนไปทาน นะครับราคาไม่เบาเลยน้ำส้มก็ยิ่งราคาแพง นะครับฉะนั้น ไม่มีประโยชน์นะครับในการจะหลบภาษีผมว่ามันดีด้วยซ้ำไปเนาะ ภงดห้าศูนย์สามเอ็ดทับสิบสองยังไม่ยื่นแบบค่าปรับนับจากวันไหนนะครับก็นับจากวันที่สิ้นสุดนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภา นะครับก็นับจากสามสิบเอ็ดพฤษภาเลยนะครับ กรณีหักหน้าที่จ่ายทางบริษัทออกแทนให้ตลอดไป แต่ในใบหักภาษีติ๊กประเภทหักหน้าที่จ่ายเป็นออกหักหน้าที่จ่ายแบบปกติจะมีความผิดไหมคะโดนปรับก็ไม่มีนะครับถ้าคุณออกให้ตลอดไปเนี่ยคุณก็ถือเป็นรายจ่ายได้เช่น เราจ่าย หนึ่งร้อยบาท แต่เราออกให้นะครับเขาก็ยังได้รับหนึ่งร้อยเราก็หักไปเป็นหนึ่งร้อยสามบาทสมมุตินะครับหนึ่งร้อยสามบาทกว่าอย่างเงี้ยบริษัทก็สามารถลงรายจ่ายได้หนึ่งร้อยสามบาทกว่านะครับและผู้มีเงินได้ก็มีเงินได้ที่หนึ่งร้อยสามบาทกว่าก็ไม่ได้มีความผิดอะไรคุณหักและนำส่งให้ถูกต้องนะครับ อธิบายการไม่ขอคืนภาษีหน่อยค่ะ นะครับการไม่ขอคืนภาษีก็คือว่าเราก็ติ๊กไม่ขอคืนเวลาคุณยื่นภาษีบุคคลเนี่ยสมมุติว่าคุณไปรับงานแล้วคุณถูกหักหน้าที่จ่ายไว้นะครับคุณถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ สามหมื่น บาทสมมุติไปรับงานรับเหมาไว้เนี่ย หนึ่งล้านบาทถูกเขาหักไว้ สามหมื่น บาทนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรากฏพอยื่นคำนวณภาษีสิ้นปีแล้วเนี่ยไอ้หนึ่งล้านบาทที่เรามีรายได้เราก็มีคู่สมรสมีบุตรมีบ้านต้องผ่อนนะครับมีซื้อประกันชีวิตปรากฏคำนวณแล้วเนี่ยเสียภาษีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท นะครับพอเสียภาษี หนึ่งหมื่น บาท แล้วคุณมีถูกหักไว้ สามหมื่น คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีมันต้องขอคืนอีก สองหมื่น บาทนะครับถ้าคุณจิราพรไม่อยากได้คืนก็ไปติ๊กช่องไม่ไม่ขอคืนไว้ก็ยกให้กับรัฐบาลไปยกให้กับกรมสรรพากรไป นะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ อ่าก็อันนี้ก็การถูกเรียกตรวจก็จะน้อยหน่อย นะครับแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ขอคืนนะถ้าเรามีสิทธิ์ก็ควรจะขอคืนนะครับนะเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับนะแล้วก็จะ ผมว่าขอคืนดีกว่านะครับทำให้ถูกต้องก็ขอคืนนะแต่ไม่ขอคืนก็แค่นี้เองนะครับก็คือว่าก็ติ๊กช่องไม่ขอคืนไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลนิติบุคคลยื่นแบบภงดห้าสิบก็ติ๊กไม่ขอคืนไป นะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับเว้นแต่ว่านิติบุคคลคุณไม่ขอคืนเยอะๆเนี่ยบางทีสรรพากรก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีการสงสัยเกิดขึ้นได้นะครับนะแต่โดยมากแล้วก็ไม่ค่อยจะสงสัยนะครับถ้าติ๊กไม่ขอคืน เรื่องสต็อกกรณีสินค้าหายเราต้องตีเป็นจำหน่ายจ่ายโอนตามปกติออกแบบกับภาษีขายใช่ไหม และบริษัทนำส่งภาษีขายตามปกติใช่ไหมนะครับ สินค้าสูญหายจากสต็อกนะครับก็เขาเรียกว่า tax point นะครับหรือว่าพี่ภาษาไทยว่าจุดความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย ก็จุดเกิดขึ้นเมื่อเรามีการไปตรวจนับสมมติสินค้าคุณอยู่ในโกดังเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่ามันหายอ่ะ ในบัญชีก็ยังรู้ยังดูว่ามันเป็นร้อยชิ้นน่ะ นะครับแต่พอวันดีคืนดีสิ้นปีไปตรวจนับเอ๊ะ มันเหลือแค่เก้าสิบชิ้นหายไปสิบชิ้น หาก็หาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนณวันที่คุณนับแล้วคุณรู้ว่ามันหายนั่นแหละวันนั้นนะคุณต้องเสียภาษีขาย นะครับเช่น คุณซื้อมานะครับ ชิ้นละสิบบาทแต่คุณขายชิ้นละยี่สิบคุณจะต้องเสียภาษีเอาสิบคูณด้วยยี่สิบก็คือใช้ราคาตลาดหรือราคาขายเป็นมูลค่าฐานภาษี คุณหายไปสิบชิ้นคุณก็สิบเนี่ยคูณด้วยยี่สิบด้วยราคาขายเป็นเป็นเท่าไหร่เป็นสองร้อยแล้วก็คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็นำส่งภาษีขายณวันนั้น นะครับโดยไม่ต้องออกใบกำกับภาษีแต่ให้ลงในรายงานภาษีขาย นะครับแล้วก็ไปตัดรายงานสต็อกสินค้าเพราะภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมีรายงานอยู่สามตัวถูกไหมครับรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขายรายงานสินค้า นะครับกรณีที่คุณปวีณาถามเนี่ยนะครับก็คือสินค้าสูญหายนะครับต้องเสียภาษีขาย นะครับเสียภาษีขายจากมูลค่าราคาตลาด นะครับและไม่ต้องออกใบกำกับภาษีแต่ให้ไปลงในรายงานภาษีขาย นะครับแล้วก็ไปลงรายงานสินค้าตัดยอดออกนะครับ อาจารย์คะไม่ออกใบกำกับภาษีขายแต่ทำรายงานแล้วเลขที่จะรันเหรอครับก็ไม่จำเป็นต้องรันครับนะก็ไม่ต้องไม่ต้องรันไม่จำเป็นต้องรันใบกำกับภาษีครับคุณยาครับ <coughs> นะเพราะว่าการ เเสียภาษีขายเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องออกใบกำกับภาษีทุกใบนะครับนะคุณจะออกก็ได้นะครับแต่โดยมากแล้วก็ไม่นิยมออกเพราะเราไม่รู้จะขายให้ใครเนี่ยสินค้ามันหายเราไม่รู้จะหายที่ไหนนะครับก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งในข้อกฎหมายที่ยกเว้นไม่ต้องออกใบกำกับภาษีแต่ให้ลงรายงานภาษีขายนะครับ ก็เป็นเอกสารภายในครับ